น่ารักอ่ะคุณลูกมีสาวอ่ะ
ผมเที่ยว
น่ารักอ่ะ ตาเอสวัสดีค่ะ
นี่มาเพื่อนเนิร์กเพื่อนเนิร์ก
ชื่อว่าอะไรคะ
เพื่อนซีตัวแสบเลย
โอเคค่ะแล้วนี่มาต้องเรียกแฟนหนูว่าอะไรคะชื่อก้อนใช่ไหมเรียกก้อนเนาะ
ครับเพื่อนครับเพื่อน
เออ
เดี๋ยวก็เป็นแฟนใช่ไหมคะคุณลูกสาวเดี๋ยวก็เป็นแฟนค่ะ
เพื่อนครับเพื่อน เพื่อนครับมาเพื่อน
โอ้เท่อยู่นะเท่อยู่นะคะ
หล่อไหมตะก้อน
เหรอครับ
อ๋อ
ฝืนใจชมเปล่าฝืนใจชมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยตัวนิดเดียวน้องเนยค่ะตัวนิดเดียวหิ้วง่ายอยู่ค่ะร้อยห้าสิบหกเอง
มา
ตัวเล็กมาก
นึกจะมาหิ้วเพื่อนทำไมล่ะ
ได้หมอมามารบกวนเวลาหรือเปล่าคะ
ไม่รบกวนโอ้โหมามาแต่งตัวอย่างนั้นมามาไม่โดนพี่เซฮายว่าเหรอ
ไม่โดนค่ะเพราะว่าพี่เซไฮใจดีมาก
ไม่เหรอ
ใช่ค่ะคุณลูกห่วงหรือเปล่า
ดีแปลกๆเหรอ ตามใจมาครับมาอยากแต่งก็แต่งเลย
อุ๊ปส์ขอโทษค่ะ
แต่มาไม่เข้ามา
สวัสดีค่ะอุ้มไปหน่อยเข้าไปไม่ได้ค่ะมันติดเหล็กอะ
ไม่เข้ามา ไม่มาไม่เข้ามาหาข้างหน้า มาเร็ว
โอ้มันไม่ถึงค่ะเดี๋ยวขับใหม่ก่อนแป๊บนึงนะ ดุยคุณลูกมีสาวเหรอ
เพื่อนครับมาเพื่อน
<laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะ น่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะคุณลูกมีสาวอ่ะ
ผมเที่ยว
น่ารักอ่ะ
ไม่รู้
ตาเอสวัสดีค่ะ
นี่มาเพื่อนเนิร์กเพื่อนเนิร์ก
ชื่อว่าอะไรคะ
เพื่อนซีตัวแสบเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะหนูอายุเท่าไหร่คะเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
เออ
หันหน้าทางนี้ดีกว่าทางนั้นมันแสบตาค่ะโอเค
หนูชื่อ หนูชื่อวาเลนครับแต่ว่า พี่พี่ชอบเรียกว่าไอ้ก้อนครับ
ก้อนเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วนี่มาต้องเรียกแฟนหนูว่าอะไรคะชื่อก้อนใช่ไหมเรียกก้อนเนาะ
ครับเพื่อนครับเพื่อน
เออ
เดี๋ยวก็เป็นแฟนใช่ไหมคะคุณลูกสาวเดี๋ยวก็เป็นแฟนค่ะ
เพื่อนครับเพื่อน เพื่อนครับมาเพื่อน
อ๋อโอเคค่ะ เพื่อนก็เพื่อนค่ะ
ไปเที่ยวประเทศไหนมา
มาไปเที่ยวเฟนมาค่ะ
เนี่ยอ๋อ เนี่ยเพื่อนซีเนิร์กเลย อ่ะ
ไปไปเจอกันที่ไหนคะ
ก็ถาม ถามม้าม้าเนิร์กเคยอยู่กับสาวไหม
ไม่เคยค่ะคุณลูกเพิ่ง ครั้งแรกเลยค่ะลูกชายเพิ่งพาพาสาวมาแนะนำค่ะ
ถูกครับคุณแม่ ถูกครับ
น้องเนยอยู่กับอยู่กับน้องไปอยู่กับน้องเวท
เขาว่า ถูกครับ
อยู่แต่กับหนุ่ม
แล้วก็งอนเนื้อไงมาว่าแบบ สาวเยอะเพื่อนเยอะอ่ะ
ๆโอ้ยไม่
ไม่ครับ
มาพูดไป
เคยค่ะไม่เคยค่ะน้องเนิร์กนี่ครั้งแรกเลูยน้องเนิร์กพาสาวมาแนะนำมา
ด เองครับคุณแม่
ว่าตอนนี้ตอนนึงบอกว่าตอนนึงมีก็คนเดียวแต่ตอนนึงก็พาก็ไปเจอ ไปเจอเพื่อนอีกอะ
ไปเจอเพื่อนหน่อยคะไม่มี
ก็แค่เพื่อนไหมถูกไหมม้าแค่เพื่อนถูกไหม แต่แต่ก็คือเพื่อนเศษใส่ไข่ไง
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนน้องเนิร์กน้องเนิร์กไม่เคยพามาแนะนำแบบนี้เลยนะคะนี่ครั้งแรกเลยค่ะมาตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณลูกจะมีแฟนแล้ว
ถูก ถูกครับ ไม่ครับเพื่อนครับม้าเพื่อน
อ๋อโอเคค่ะยังเพื่อนอยู่เนาะโอเคค่ะ
เพื่อนครับเพื่อน
ม้าม้าเคยไปวัดไหม
โอ้ยมาต่อคิวสองรอบแล้วมาเติม point ไปนิดนึงแต่มาเข้าไม่ได้อ่ะ เอ่อเติมไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วอ่ะนี่กลางเดือนแล้วอ่ะ
แต่ก้อนเขาบอกว่าแต่ก้อนเขาเป็น แต่ก้อนเขาเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตอะม้า
เออจริงเหรอคะคืออะไรคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาจะพาเนื้อไปกิน ล็อบสเตอร์อะ
น้องกรณ์อยู่ที่นู่นเหรอคะหลักที่นู่นใช่ไหมบ้านเรา
ใช่ครับ
แล้วอยู่แบบเป็นแก๊งหรือว่าเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นแบบไหนคะ เป็นแบบไหนอะ
เออ อยู่เป็น อยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตาโน
อยู่
อยู่เป็นแบบไหนอะ
เป็นแบบไหนอ่ะ ก็ ให้บอกก็ อันเนี้ยม้าสภาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่กับน้าเหรอ
ก็ไม่เคยเจอม้าเลยเหรอ
ไม่เคยปะคะไม่เคย
ไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
เพื่อนก็จำไม่ได้เหมือนกันหรอ
ไม่เคยมั้งคะไม่เคยอะ ทำไมน้องกรณ์เงียบจังอะน้องกรณ์กลัวมาหรือเปล่า
ก็เป็นอย่างนี้แหละม้าเวลาแบบมีคนเยอะๆได้จะอยู่กันเนี่ย
อ๋อจริงเหรอคะ เขินเหรอ
แล้วก็ม้าเนื้อใจดีจะตาย
ใจร้าย หมาหมาดุมาก
ไม่จริงสักนิด
ดุมากที่น้องเนยกลัวไง
ไม่จริงเลยสักนิดเดียว ม้าลูกใส่แว่นแบบนี้หล่อไหม
โอ้เท่อยู่นะเท่อยู่นะคะ
หล่อไหมตาก้อน
หรอครับ
อ๋อ
ฝืนใจชมเปล่าฝืนใจชมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฝืนเอาพูดจริง
น้องก้อนมามาขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมคะอยากดูอะ ขอดูได้ไหมคะ
กับประชาชนเหรอคะ
ใช่ค่ะขอดูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ โอ้ยตัวนิดเดียวน้องเนยค่ะ ตัวนิดเดียวหิ้วง่ายอยู่ค่ะร้อยห้าสิบหกเอง
มา
ตัวเล็กมาก
นึกจะมาหิ้วเพื่อนทำไมล่ะ
อุ้มได้สบายเลยค่ะ ตัวนิดเดียว
เรื่องสูงเท่าไหร่แบบนึงดูก่อน เก้าสิบห้าเองนึกเขียนไว้อะ นึกเขียนไว้ตั้งแต่เด็กๆตอนนิดเดียวอะ
น้องเนิร์กน้องเนิร์กมาจะเอาอันนี้ให้น้องเนิร์กน้องเนิร์กไม่มีแฟนเลยเหรอ สักนิดนึงอ่ะ
ไม่มีครับมาไม่มีเลย
อ๋อเหรออ่ะน้องเนิร์กเอาตัวนี้ไปละกัน กระเป๋าอะไรคะ
เก้าหกเก้ามา
เก้าหกเก้ามาไม่ได้ใส่ค่ะ เอานี้ไปอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเอาเก็บไปละกันเอาให้น้องเนิร์กอ่ะ
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมานึกใส่อู้ใส่กับสูทนี่เท่เลยนั้นเนี่ย
ใช่หรอ โอเคเอาให้น้องเนิร์กโอเคตัวนิดนึง
จริงจริงจริง เด็กหาแฟชั่นอยู่
ใช่หรอ
ใช่
แล้วหนูอยากได้อันอื่นอีกไหม
แล้วมีอะไรอ่ะมามีอะไรบ้างอ่ะก็น่ารักไหม
อุ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
น่ารัก
ไม่เห็นเท่าตะก้อนสักนิด
ไม่
แล้วน้องเนิร์กชอบใส่ส่วนไหนอ่ะ
ไม่ ไหลอยากใส่ไว้ที่ไหล่ม้า
อ๋อโอเคงั้นก็เอาอันนั้นไปเลย งั้นอันอื่นไม่ให้ดูละ
อันหนึ่งไม่มีตรงไหล่หรอม้า
เฮ้ยเอาอันนี้ไปอีกอันหนึ่งดีกว่า แป๊บนึงนะคะ อันนี้มาก็ไม่ได้ใส่ค่ะ เก้าหกเก้าอ่ะ เอาไปเถอะ
อุ้ยเอาไม่ใส่จริงหรอ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ เอาไปเลยมา
แต่ก็น่ารักไหม
มา
อันนี้ก็ก็มี
นั่นแน่น้องก้อนก็มีเหรอ
ใส่เลยแต่ก็ใส่เลย เฮ้ย
เอาน้องก้อนก็แลกอันนี้ไว้เหรอคะ
เออ
น้องก้อนมีอันไหน อันไหนอีกเอามาอวดหน่อยเร็ว
พี่วางให้ไว้เยอะมากเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วอันนี้หนูใส่บ่อยไหม คือมาไม่ใส่เลยนะ ที่เอาให้น้องเนื้ออ่ะไม่ไม่ได้ใส่เลย
ก็ใส่แต่เป็ดปะหรือเซ็ตเป็ดไหม
รองเท้าเป็ดเอาให้อาเซไปแล้วอะค่ะ เนี่ยถือแต่ใบบัวอย่างเดียว
อ๋อ โอ้โห แล้วไอ้ ม้ามีอะไรอีกไหม
มี
ม้ามีใส่เหรอม้ามีใส่ของม้าเหรอ
มีค่ะมาจะใส่ก็ไม่กี่ชิ้นเองค่ะ ชิ้นประจำประจำอ่ะ
รองเท้าเป็ดม้าดูชอบมากเลยนะ
ชอบรองเท้าแตะค่ะ มันสบายอ่ะ มันเห็นแล้วมันสบาย
ม้าไม่ถอดเท้าแบบเล็กอะดูดิไม่ถอดรองเท้าเนี่ย
ถอดรองเท้าแล้วมันเห็นเท้าเราแล้วมันเห็นเล็บแล้วมันไม่สวยค่ะ
ตัวเนื้อบำรุงดีมาก
มันไม่สวยอ่ะ เล็บอ่ะ
เห็นเนื้อบำรุงดีมากเลยดิ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฝากน้องเนิร์กด้วยนะคะ เดี๋ยวมาจะไปก่อนนะ
ใช่ครับ
มาจะไม่กวนละ
อัพไปไหนครับ
ใช่ครับ
มาจะไม่กวนละ
อัพไปไหนอ่ะ
ไปไหนหรอ เพิ่ง landing เข้ามาจากต่างประเทศ
แล้วมาไปทำอะไรที่ต่างประเทศ ไปเที่ยวเหรอ
อืม มีแก๊งอยู่ที่นู่นด้วย ไปเที่ยวเล่น relax เขาไฮเทคมาก ไป relax มา
นั่นก็คือมาจะไปทำงานต่อแล้วถูกไหม
ก็ไม่ทำก็ได้ค่ะ ไม่ทำก็ได้
โอเคไว้เจอกันครับ
ไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ
พักผ่อนเลยม้าไม่ต้องทำแล้วงานอ่ะ
ไม่เอา เพิ่งอยู่ในเมืองแป๊บเดียวเอง ไม่ได้ ยังพักไม่ได
ก็พักผ่อนก่อนแล้วค่อยไป้ทำงานม้าจะทำงานหารุ่งหาค่ำเลยไง ห้ามทำเด็ดขาดนี่คือคำสั่งจากคุณลูก
เดี๋ยวน้องเนิร์กเดี๋ยวน้องเนิร์กกับน้องก้อนเลี้ยงม้าด้วยโอเคไหม
ได้ เปล่า
ใช่ครับ
ไหวหรือเปล่า คือวันนี้มาต้องส่งตังค์ห้าแสนนะม้ามีตังค์อยู่สองแสน
อ๋อ ม้าทำไมส่งดุจังเลยอ่ะ
<laughs> ม้าเพิ่งจะได้บ้านเองอ่ะ
เฮ้ยอาดีได้บ้านตรงไหนมา
อืม บ้านตรงเดอะริปเปอร์
ก็
แพง
นี่เองเหรอ
ต้องหาตังค์อีกอ่ะ
ไหนวะตรงนู้นปะ
ตรงแถวไร่องุ่นค่ะ
เอ้ย อ่ะแล้วเอิญยังไม่รู้เหตุผลที่ม้าขายบ้านหลังเก่าทิ้งเลย position ไม่ดีเหรอ
อืม น้องเนิร์กว่ามันดีไหม
นึกว่าดีกับเนิร์กนะ
ดีเหรอ
ขึ้นเขาได้เลย
พอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าอะไรอะ
แต่มันก็แต่ว่าถ้าถ้าถ้า
ผู้ใหญ่เขาคุยกัน
แต่ถ้าให้เทียบน้ำหนักกับหลังหลังนี้กับตรงไร่องุ่นนึกว่าไร่องุ่นดีกว่าเพราะว่ามันเข้าเมืองง่ายขึ้นเขาง่ายใช่ใช่
ใช่ไหมแต่มันเหงามากเลยค่ะ เหงามากเลยมาไปบ้านตัวเองมาวันนี้ดูแบบเหงาเหงา
ม้าส่วนมากบ้านแก๊งเขาก็อยู่กันเป็นแก๊งไหมไม่น่าเอาคนอื่นเข้าไปถ้าเอาคนอื่นเข้าไปก็มีเรื่องแล้วล่ะงั้นอ่ะ
เฮ้ยบ้านเก่าหมามันก็คือเพ่นพ่านคือนครบาลคืออะไรเขามาเติมน้ำมงน้ำมันแบบ คนจากคอกหมูแวะไปช็อปไปอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรม้าใช้ชีวิตแบบคนสวนไง ที่แบบแก่เฒ่าอ่ะ ไม่สุงสิงกับใครไง
สรุปน้องก้อนเป็นลูกใครนะคะ
ก็
น้องก้อนอยู่สภา น้องก้อนอยู่ที่วอด น้องก้อนเป็นลูกใครคะ
ม้าน่าจะรู้จักไหม พี่โทนี่อ่ะนามสกุลเดียวกับพี่โทนี่เลย
ไม่ใช่
ใครคะ
ก็ก็ก็นามสกุลเดียวกับพี่โทนี่เลยเคยเจออยู่อ่ะตอนเนิร์กอ่ะ
คุณลุงโทนี่เป็นคุณลุงนะสิครับ
แล้วก็ลูกใครอ่ะ
ว่าจะ คน ในที่คนชื่อสตีฟอ่ะ
สตีฟเหรอ
สตีฟหรอ คุณสตีฟอะนะ
ไม่รู้จักอ่ะนึกไม่รู้จัก
ใช่ครับ
สตีฟดูไว้อะนะ อ๋อเหรอคะ เป็นลูกคุณสตีฟเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ มีพี่น้องไหมคะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเป็นลูกคุณสตีฟอะ
เออมีพี่น้องไหม มีพี่ชายนะครับ แต่ว่าพี่ชายไม่ค่อยได้เข้าเมืองอะครับ
ก็เลยกลายเป็นลูกคนเดียวแล้วตอนนี้ ป้าก็ดูแลเราแค่คนเดียว
ใช่ครับ
เออแล้วป้ารู้หรือเปล่าว่าเราแบบเป็นเพื่อนกับน้องเนิร์กด้วยอ่ะ เอาไปฟ้องป้าเราดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปฟ้องป้าก่อน
แต่ที่ยังไม่รู้เลยครับ แต่ที่ไปลบมาสิครับยังไม่เข้าเมืองเลย
อืม เดี๋ยวนะน้องเนิร์กเมื่อกี้มาถามไปหรือยังนะ
รุ่นใหญ่รุ่นโต ว่าไงครับมะ
น้องเนิร์กเจอน้องก้อนที่ไหนนะมาลืม เมื่อกี้บอกแล้วยัง
เนิร์กเจอที่ เนิร์กเจอที่กลาดกลางครับมะ
ที่นี่กาลาดกลางที่นี่
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ยืนสะพายกระเป๋าอยู่ไงเนิร์กก็เข้าไปทักเล่นสุดท้ายถูกคอไงมะ
อ๋อ
ใช่
เราถูกคอเขาหรือเขาถูกคอเรา
ก้อนตอบไป ตอบไปเลยความจริงอ่ะ
อาจจะเท่ากันก็ได้ครับ
อาจจะอะไรนะ
อาจจะเท่ากันไง
อาจจะเท่ากันเหรอ
อ๋อ โอเคค่ะ
เข้าใจแบบว่า
แล้วน้องเนิร์กก็ไปเที่ยว
ความสัมพันธ์แบบพรหมลิขิตไหม
ไอ้ค่ะ ยังไงอะคะ
เอ้า เด็กบทจะเจอก็เจอไง
แล้วน้องเนิร์กไปเที่ยวหาน้องก้อนที่นู่นหรือเปล่าเพราะเขาอยู่ที่นู่นบ่อยนะ
เออก็มาหาอย่างเดียวเลยมะ
โอ้ยตายแล้วน้องก้อนคิดถึงแย่เลย
จริงครับ
แล้วก็มางอนเน็กมาว่าเน็กไม่ยอมมาหาบ้างเลย
แต่น้องเนิร์กห้ามเกเรนะเข้าใจหรือเปล่ามาไม่ชอบคนเกเรนะอย่าดื้อด้วย
เอ้า ไม่เคยจะดื้อเลยมะ
อย่านะถ้าม้ารู้ว่าหนูแบบคุยหลายๆคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวม้าจะ เอาเราคนแรกก่อนเลยนะม้าจะใส่เราก่อนเลยนะ
ครับเพื่อน อันนี้เพื่อนครับม้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อนใช่ไหม
ก็เพื่อนก็
ใช่
ก็คุยทีละคนนะเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวม้าจัดหนักน้องเนิร์กแน่ ถ้าน้องเนิร์กดื้อ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ไม่มีสาวแหน่เลยเนิร์กอ่ะ โดนทิ้งไปหมดแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวมาไปก่อนนะคะเผื่อน้องก้อนจะเหนื่อยอ๋อใช่ค่ะอยู่ด้วยกัน
ไว้เจอกันครับมา
ไปละ
ครับ
ไว้เจอกันครับ
เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
มามากอดก่อนสิ
ไม่กอดหรอกมีสาวให้กอดแล้วอ่ะ
เอ้า เอ้า
อ่ะกอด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 
ขออนุญาตเก็บแต้มเลยมะ อาการนะครับ
โอเคค่ะอย่าดื้อนะห้ามเกเรด้วยนะมาไม่ชอบนะโอเค
ได้ครับได้เลย
โอเคค่ะ
ก็ไปเร็ว ก็บอกแล้วเร็ว
อะ